ที่ปลายสุดด้ามขวานของไทย มีชุมชนเล็กๆ ที่พิเศษมากๆ ซ่อนอยู่ครับ ถ้าถามว่าเห็นแสงแรกของวันได้ที่ไหน คำตอบอาจจะไม่ใช่ที่ที่คิดกันไว้นะครับ คำตอบก็คือที่นี่เลยครับ เกาะยาว จังหวัดนราธิวาส เกาะเล็กๆ ที่มีเสน่ห์สุดๆ การเดินทางไปเกาะจะเริ่มที่นี่ครับ สะพานคอย 100 ปี แค่ชื่อก็มีเรื่องราวแล้วล่ะ จากที่เคยต้องรอเรือข้ามฟาก ตอนนี้มีสะพานที่เชื่อมชีวิตคนบนเกาะเข้าไว้ด้วยกันครับ บรรยากาศบนเกาะนี่เงียบสงบมากครับ เหมาะจะมากางเต็นท์ริมหาด ดูพระอาทิตย์ตกดิน แล้ววิถีชีวิตของคนที่นี่ล่ะ มีอะไรพิเศษบ้าง เราไปดูกันครับ อย่างแรกเลยคือการงมหอยตีเยาะครับ ใช้แค่มือกับกะลามะพร้าว ขุดหาหอยกันสดๆ เลย แต่ถ้าพูดถึงของดีที่สุดของที่นี่ ต้องยกให้ปลากุเลาเค็มในตำนานเลยครับ เนื้อจะฟู รสชาติไม่เหมือนที่ไหนเลยครับ เคล็ดลับความอร่อยคือการทำแบบธรรมชาติล้วนๆ ครับ แค่ปลาสดกับเกลือแล้วตากแดด ที่พิเศษกว่านั้นคือ เราไม่ได้แค่ดูนะครับ แต่ได้ลงมือเข้าครัวทำอาหารกับชาวบ้านด้วย และทั้งหมดก็นำมาสู่หัวใจของทริปนี้เลย ก็คือมื้ออาหารสุดอบอุ่นร่วมกันครับ มีทั้งหอยตีเยาะที่หามาสดๆ ยำปลากุเลา ออเตาะ แล้วก็น้ำบูดู ของอร่อยทั้งนั้นเลย เหมือนที่ชาวบ้านบอกเลยครับ อยู่กันแบบนี้มันอบอุ่นดี คือมันใช่เลย แล้วการกินข้าวด้วยมือแบบนี้ มันได้อรรถรสและรู้สึกถึงความผูกพันจริงๆ ครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ของคาวจบไปแล้ว ก็มาต่อกันที่ของหวาน มีทั้งน้ำมะพร้าวสองน้ำสดๆ วุ้นมะพร้าว แล้วก็ขนมหากินยากอย่างบากุลิงครับ นอกจากกินแล้ว กะลามะพร้าวยังถูกนำมาทำเป็นของที่ระลึกสวยๆ ด้วยนะครับ มีให้เลือกเยอะเลยครับ ทั้งของใช้ ของแต่งบ้าน ซื้อกลับไปก็เหมือนได้ช่วยชุมชนด้วย เกาะยาวเลยเป็นทริปที่ครบเครื่องมากครับ ทั้งธรรมชาติ อาหาร แล้วก็น้ำใจของผู้คน เป็นไงครับ พร้อมไปสัมผัสความอบอุ่นที่เกาะยาวปลายด้ามขวานกันหรือยัง